เอ เอส มอเตอร์ไบค์ ฮอนด้านาเชือกข้างธนาคารกรุงไทย ห้า มีนานี้ เอ เอส มอเตอร์ไบค์ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่ง ชมฟรีคอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง
ฮัลโหล สวัสดีจ้า หมอลำพร้อมแล้วหน้าเวทีพร้อมหรือยังจ้าถ้าหน้าเวทีพร้อมแล้ว ขอเสียงแฟนคลับลำซิ่งดังๆหน่อยจ้า
กินข้าวเที่ยงฟรีของแจกแถมมากมาย รถ Honda ที่ เอ เอส Motorbike ดาวบาทเดียวออกรถได้เลย ซื้อหรือจองรถในงาน รับทันทีเครื่องซักผ้า หรือทีวีสี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda แท้ สามสิบเก้า บาท อย่าเข้าร้านผิดนะครับ เอ เอส Motorbike ข้างธนาคารกรุงไทยนาเชือกโทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เอ เอส Motorbike รับปล่อยเงินกู้มอไซค์และที่นาด้วยนะครับ เอ เอส Motorbike ให้คุณมากกว่าที่คุณคิด